มาต่อไปครับสวัสดีครับผม
สวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับผม
ค่ะอาจารย์ ชีวิตคู่ไม่ประสบความสำเร็จนะคะอาจารย์
ชีวิตคู่ไม่ประสบความสำเร็จนะฮะ
ใช่แล้วอะสามีชอบ เหมือนทำลายข้าวของพูดจาให้เราเจ็บช้ำน้ำใจตลอดเวลา
ครับ เป็นมานานหรือยังครับ
ก็เป็นมาสักพักแล้วค่ะ
ครับ
มันไม่มีความสุขอะค่ะ
อืม อืม โอเคครับ แล้วเรา
เหมือน
พูดไป
มันเหมือนข้างในมันอยากจะกินอยากจะระบายออกมา
พูดเลยฮะ ให้เขาคุยไปเลย
มันเหมือนเป็นอัดอยู่ข้างในอาจารย์หนู ไม่เข้าใจเหมือนกันว่ามัน
พูดเถอะ พูดเดี๋ยวผมบอกเดี๋ยวผมเล่าให้ฟังว่าคืออะไร ให้เธอพูดให้เขาพูดอ่ะคนที่ผิดไม่ใช่เธอผิดนะแต่เป็นคนเก่าที่อยู่ข้างในอ่ะเป็นคนผิดเขาก็อยากจะรู้ว่าการได้มารับทุกข์ครั้งนี้แล้วเนี่ยมันทรมานเหลือเกินเราไม่อยากทำผิดอีกแล้วอ่ะถ้าเขาพูดได้เธอก็จะมีการปลดปล่อยในเรื่องของจิตภายในให้หายจากความทุกข์นั้นได้พูดนะอย่าไปอั้นนะเราไม่ได้ผิดหรอกแต่ข้างในมันติดมามันผิดมันอยากบอก พูดมา อธิบายมาอาจารย์ช่วย อืม ครับ
ค่ะอาจารย์
พูดอีกอ่ะมันยังไม่หมดอ่ะมันมีความรู้สึกว่า เขาก็ อยากจะบอก แต่เขาก็ยังไม่บอกอะไรมากนะ ผมว่าเขายังเล่นตัวอยู่อ่ะเขายังไม่เปิดเผยอ่ะ ต้องเปิดเผยมากกว่านี้ ออกไปออกไปออกไป พูดเยอะๆออกไปให้มากมากที่สุด แสดงตัวออกไปให้หมด ว่าเราทำอะไรผิดกับเขาไว้ บีบบังคับ ทำร้ายร่างกายกดขี่ข่มเหง บีบบังคับทำร้ายร่างกายกดขี่ข่มเหงทำร้ายจิตใจตลอดเวลาเนี่ยนี่คือคนเก่า นะครับ เธอเป็นอย่างนี้เนี่ยจิตเดิมของเธอเป็นผู้ชายที่แรงอ่ะ เธอไม่รักผู้หญิงอ่ะเธอทำลายภรรยาตัวเองในอดีต มารอบนี้เขาให้มาเป็นผู้หญิงที่ถูกทำร้ายคืนไง มารอบนี้เธอเป็นคนดีมาก แต่เธอต้องเจอคนที่แรงอย่างนี้ครับนะ
ค่ะ
ก็เดี๋ยวจะชวนให้เขาได้สำนึกแล้วก็น้อมยอมรับในสิ่งที่ทำผิดพลาดในอดีต นะครับ
ค่ะ
ถ้าสามารถที่จะน้อมยอมรับและเข้าใจได้เธอก็จะดีขึ้นเรื่อยๆนะครับ
ค่ะ
โอเคลองดู บอกแล้วนะว่า เราคือผู้ผิดจริงๆเราจะเป็นผู้ที่ยอมรับในสิ่งที่เกิดขึ้นในรอบนี้ เราไม่โกรธ นอกจากบีบบังคับแล้วก็ยังกดขี่ไม่ให้เขาพูดเหมือนประมาณว่าเฮ้ยเธอต้องทำอย่างฉันตลอดไปอ่ะเธอเถียงไม่ได้ เธอต้องทำงานหนักเธอต้องอยู่กับสภาวะ แห่งความเจ็บปวดอ่ะเหมือนกับบีบบังคับแล้วก็กดดันเขาอยู่ตลอดไม่ได้พยายามที่จะเข้าใจเขาเลยนะครับ เธอคงเจ็บปวดอ่ะชาตินี้แล้วก็ทุกข์มาตั้งแต่เด็กอ่ะ ขาดพ่อแม่ดูแล เหมือนกับขาดกำลังใจเลยแหละเขาส่งมาที่ห่อเหี่ยวมากเลยตั้งแต่เด็กแล้วอ่ะ มันห่อ ทีนี้มันถูกบีบคั้น มีอาการเหมือนผู้หญิงอ่ะในอดีตที่ถูกบีบคั้นแล้วก็เรียกร้องสิทธิ พยายามบอกคนรักว่าอย่าทำร้ายฉันเลย แต่เธอเป็นคนรักที่ยังทำร้ายเขาอยู่ ไม่ได้พยายามที่จะอุ้มชูดูแลหัวใจของ ผู้หญิงบอบบางคนหนึ่งในอดีต เนี่ยพอมาเกิดรอบนี้เธอก็ร้องสิทธิจากพ่อแม่ก็ไม่ได้ จากคนรอบข้างก็ไม่ได้ พอมามีแฟนก็ทรมานมาก ภาวะแบบนี้ มันจะเป็นภาวะที่เจ็บปวดมาก มันจะสะสมให้เธอรู้ว่าจะต้องกดดันตัวเองจนต้อง เป็นภาวะผิด พลาดทางจิตใจไม่เข้มแข็งแล้วก็ป่วยไข้อย่างรุนแรงทางความรู้สึก และกลายมาเป็นสภาวะของคนที่ถูกบีบอย่างทุกข์ทรมานนะครับ
ค่ะอาจารย์
ทีนี้ครับอาจารย์ก็จะ บอกจิต เขาเรียกจิตในภวังค์จิตในอดีตชาติว่าจงเมตตา คนรักจงดูแลเขาอย่าไปบีบบังคับเขา อย่ากดดันเขาอีกเลยนะเปลี่ยนความคิดใหม่ แล้วตอนเด็กที่เธอถูกส่งมาเกิดที่ถูกบีบคั้นตั้งแต่เด็ก เธอก็ไม่ได้รับความรักจากพ่อแม่แล้วก็ถูกคนรอบข้างบีบบังคับตลอดมามันฝังอยู่ในจิตใต้สำนึกในชาตินี้เพราะจิตใต้สำนึกก็ให้เธอได้รู้ว่าเรายินดีที่จะต้องถูกกดดันในชาตินี้เราไม่โกรธใครทั้งนั้นแหละ เราเข้าใจแล้วเรารู้สึกว่ามันเจ็บปวดเหลือเกินเลยแหละเราได้มาเห็นความทุกข์ ของผู้ถูกกระทำในอดีตแล้วแหละ วันนี้เราจะไม่โกรธใครเราก็เข้าใจพ่อแม่เข้าใจคนรักขอบคุณที่เราได้ชดใช้กรรมแล้วเราจะไม่ติดค้างกันอีกต่อไปถือว่าเป็นความผิดของเราในรอบโน้นเราเข้าใจแล้วบัดนี้เราได้ลืมตาอ้าปากได้และได้ชดใช้กรรมแล้วแล้วก็ได้เรียนรู้และปรับจิตภายในไปสู่คนใหม่ที่ดีแล้วเราจะมีสิทธิ์แห่งความเจริญเติบโตก้าวหน้าขอเธอได้ ลืมเรื่องราวในชาตินี้ด้วยในอดีตด้วยและเริ่มต้นใหม่จากนี้ใจดวงใหม่บังเกิดขึ้นในตัวเธอและก็เป็นคนใหม่ขอให้เธอมีพลังแห่งความสำเร็จหลังจากนี้ไปเธอจะเดินไปข้างหน้าอย่างเข้าใจและเราก็จะไม่โทษใครต่อไปจะไม่ทำผิดต่อคู่หรือผู้บอบบางอีกตลอดไป รู้สึกยังไงตอนนี้หายใจลึกๆ
รู้สึกเบาลงแล้วค่ะ ดีขึ้นค่ะ
นะก็ยินดีด้วยนะครับมัน
คุณอาจารย์มากเลยค่ะ
จะเจริญก้าวหน้ามากขึ้นนะค่อยๆพัฒนาตามความเข้าใจนี้ไปเรื่อยๆและเธอจะสะอาดขึ้นจิตของเธอก็จะกลายเป็นบวกทีนี้คนรักก็จะไม่ทำร้ายเธอเธอก็จะไม่ถูกบังคับจากคนรอบข้างเราจะไม่ถูกกดดันจากคนทั้งหลายนะครับ
ขอบคุณมากเลยค่ะ
จะสวัสดีครับสวัสดีครับ